สวัสดีครับพบกับผมป๋องแป๋งฟาร์ม นะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่ที่ทะเลครับนี่ครับที่พักของเรา สวยไหมครับ เดี๋ยวผมจะ กลับกล้องให้ดูนะครับนี่ครับนี่ครับบรรยากาศหน้าหาดครับ อย่างนี้เลยนะครับ สวยไหม สวยไหมเพื่อนๆ นี่ครับตอนเช้าก็จะมีคนออกมาเดิน ถ่ายรูปกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่เกาะเสม็ดนะครับ หาดทรายแก้วครับ นี่ครับบรรยากาศริมหาด ช่วงนี้น่ามาเที่ยวมากเลยเพราะว่า พิษเศรษฐกิจโควิดนะครับโควิดทำให้ราคาที่พัก กับ ราคา เครื่องดื่มราคาอาหารถูกครับ เกาะเสม็ดครับหาดทรายแก้ว อ่าวพร้าวก็สวยนะครับอ่าวพร้าวผมไปมาเมื่อวานสวยมาก น่าเที่ยวครับช่วงนี้ นี่ครับทีมงานของเรา อันนี้เป็นสายสายสว่างครับ นั่งจนแจ้ง นี่ครับ
เฮ้ย
มีแต่แม่ครู
ชนแก้วชนแก้วชนแก้วสายสว่างชนแก้ว
สายสว่างครับ
เฮ้ย
อ๋อ
เอาเดี๋ยว
สายสว่างสายสว่าง
หมูใหญ่ก็ได้อันนี้สงส์เวลาได้กิน
มันไม่ใช่มั้ง
พี่แดน
ขนม
เออกินก่อนเราก่อนจะบอกสู้ฟัง
มา
ฮะ
ถ่ายรูปก่อน
สายสว่างสายสว่าง
เอาเอายังนี่
สายสว่างสายสว่าง
วิดีโอวิดีโอยังไง
สายสว่างครับนี่
จนเช้าอ่ะจนเช้าอ่ะ
จนเช้าครับพวกนี้
ยันวางแก๊งยันวาง
ยันว่างครับ
ขอขอขอมุกนะ
อันนี้ตื่นเช้านะคะ อันนี้ตื่นเช้าค่ะ
ไม่สว่างด้วยนะคะ
ไม่ได้ตื่นเช้าหรอกครับมันยังไม่ได้นอนครับ
ตื่นเช้าค่ะ ตื่นเช้า
เดี๋ยวพอไปถึงที่พักมันก็จะเป็นศพอีก น่าจะมีสองศพแน่ๆแหละตอนนี้
ลูกเมียตรงว่า
ที่จะซ้อมตาย
ลูกเมียมาที่หนึ่งอยู่แล้ว
ชอบได้
นี่ครับดูหน้า
ฮัดขามเกาะว่าหมู่ S
มีอะไรมีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับ
อ้าว S
S เฮียเฮียเฮีย เฮียเฮีย
นี่ครับที่พักของเราสินสมุทร หาดทรายสวยมากครับทุกคน อันนั้นจะเป็นสะพานที่เขาไป ถ่ายรูปกันนะครับ อืมมีมาเลย
เอามันกดง่ายกระดอเนาะ
ทีมงาน
คนง่ายไปยังบ่มีเสียง
มีหมามานั่งเฝ้าด้วย เรือเป็ดเรือเป็ดเราไปเช่าเรือเป็ดมาฉี่กันดีไหม มันยังเช้าอยู่เรายังไม่ฉี่กันหรอกครับ ทรายแก้ววิลล่าครับที่พักอีกทีนึง อู้ทรายแก้ววิลล่าสวยครับ มันก็จะเป็น น่าจะนั่งกัน ถึงเช้านะครับเนี่ย หลายที่นะ น้ำลงนะครับ ปกติน้ำจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับน้ำลงไปประมาณ ประมาณสามสิบเมตรครับตอนเช้าตอนเย็นน้ำก็จะขึ้นมาประมาณนี้แหละครับที่ที่เห็นตรงนี้ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่า เรา จะไปที่ไหนกันต่อแล้วจะทำอะไรกันต่อนะครับ อ่านี่นะครับเราก็จะมากินข้าวกันก่อนนะครับ
ริมทะเล
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปทำอะไร เดี๋ยวมาติดตาม ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต กินข้าวกันก่อนนะครับ ใช้ได้นะครับ กับข้าวที่นี่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ หาดแหลมแม่พิมพ์ครับ นี่ครับบรรยากาศ แต่วันนี้ พายุเข้านะครับ น้ำทะเล น่ากลัวมากครับตรงนี้ เราคงไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะครับวันนี้ เพราะว่าคลื่นแรงมากครับ พายุเข้าครับวันนี้ นี่ครับดูน้ำ ผมไม่รู้เขาให้เล่นน้ำไหมนะครับตรงนี้ ดูของลูกนั้นสวยมาก นี้เป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับที่อยู่ตรงแหลมแม่พิมพ์ ครับบรรยากาศที่พักสำหรับใครจะมาพักนะครับ วันนี้ผมนอนที่เดอะทอยครับ ได้ไหมพี่
ได้แต่ตัวเล็ก น้ำมันแรงมากเลยไม่รู้เรื่องเลย
มันซัด
พอปลามันปลามันกินเราก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าคลื่นแรง
อ๋อ
แต่ตัวเล็ก
ซัดเข้าฝั่งหมดเลย
ใช่ เราใช้เป็นตัวใหญ่ก็ อยู่แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าปลากินหรือไม่กิน ถ้าถ้าตัวใหญ่เลยกินน่าจะรู้แต่ตัวเล็กเนี่ยถอดเหยื่อหายหมด
เราไม่รู้เลยนะ
เปิดดูในเน็ตเห็นเขาบอกว่าอยู่ที่ตก
น่าจะตรงนู้น
อันนี้มันเป็นหาดไหมนี่พี่ มันพายุเข้าด้วยเหรอพี่ ลมมันแรง วันนี้เราก็คง ทำอะไรไม่ได้ครับ ทะเลสวยครับ น้ำทะเลสวยมากเลย เก็บแล้วไม่ได้เหมือนกันว่างั้นครับเดี๋ยวสำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับป่าผมก็คงจะ พักผ่อนกันยาวๆครับเพราะว่า ฝนตกครับนี่ก็ฝนตกไปไหนไม่ได้เลยครับเดี๋ยวขอกลับห้องก่อนแล้วกัน เมื่อเช้าเนี่ยกินข้าวเช้าเสร็จว่าจะ หาอะไร ทำนะครับ แต่นี่ก็ คงไม่นี่แล้วครับเพราะว่า มันพายุเข้าพอดีนะครับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้ที่ แหลมแม่พิมพ์ครับ